ต้องเปิดวิดีโอวิธีการเปิด
ไปอาบน้ำอยู่บ่ยาย
อ๋อ
ไสล่ะมันบ่เห็นเลย
ตัด
บ่เห็นหุ่งมันมืด
อ๋อมืดมืด เอาอย่างมา ของมัน โอ้แพ็กมาดีตัว เป็นอย่างน้อ ของแต่งรถที่นี่ โอ้ของแต่งมอไซค์ตัว สองอัน
แบตเตอรี่รึอิหยัง
ของแต่งรถได้ยัง ของแต่งรถมาแปะเบิ่งข้างในอ่ะส่องมาเบิ่งนี่
ไส
ไฟที่นี่โอ้ไฟตัวนี้
ไฟรถ
โอ้ไฟเหลือมแวบแวบแวบที่นี่
อืม ไฟแสงสี
เออในเห็นจักไฟหยังดอก กล้องนี่มีหยังแน่ มีกั้นหลังสองข้างที่นี่ โอ้ไฟแวบแวบแวบตัวนี้
ไฟประดับ
มีน็อตข้างในมีน็อตสองสามโต้นี่เห็นบ่เห็นในกล่องบ่
บ่เห็นทางนี้เออเห็นอยู่
เออเห็นเออเอาว่าปิดกล้องเลยบัด
ไฟปิดบ่อนใด